สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ อีกจักหน่อยก็สิไปลั่น เอ้าผู้ใดนี่ ผู้ใดมาเห็นอีหยังอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดมาเห็นอีหยังอยู่นี่
เฮ้
เฮว
สวัสดีครับเตง
ไม่หยังล่ะ
ของ จะผู้ใดส่งอย่างมาบ่ตื่นเต้นบ่ครับ
ของอี หยัง เอ้าติอุ๊ยอยากเบิ่งอยากเบิ่งอยากเบิ่ง
ว่ามันจะเปิดวงแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
ใช่ไหมอุ้ยเบิ่งนำแหน่
ลูกระเบิด มันคืออะไรวะ อุ้ยจะได้เห็นช่องแรกเลยเหรอ
ใช
เจ้าของก็ยังไม่เห็นเลยนะครับเตง
่ เอา ก็ฉันเดินมา ฉันจะไปเวทีนาง
ฉันอุตส่าห์มาแอบเรียนเปิดอยู่นี่
อุ๊ย บ่เล็ดลอดสายตาฉันดอกจ้า สาว ลุ้นๆค่ะพี่น้องพระเอกวัดได้อีหยังก่อนเปิดวงเอา
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย สวยจังเลย
ตะหมอบตอบขาเบิ่งน้ำหมู่กันนะ
จังเลย ทำเธอเต็มเต็มเต็ม
อุ้ย แทมตะระแรมแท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 มห่วยมันนั่นได้แต่ <laughs> อยากเบิ่งก่อนเขา
เต็มเต็มอุ้ยอะไรเต็ม เต็ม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 
อะไรอ่ะ ว้าว
หัวมอน ว้ายไฟ
เอา ตื่นไฟมาเป็นฟ้าเหลี่ยม
ตื่นเบิด โอ้ยสวยจังเลย
มี อุ้ยอย่างสวย โอ้ยพระปิลินแหม
กับปินดิน
<laughs>
สร้างไล่อันใหม่ อันนั้นมันหนักหนักคิดตัน
ดี แล้วอันนี้มันจะไม่หนักวะ
อันนี้ไม่หนักเท่าไหร่
แม่นบ่
อันนั้นมันคิดตันแท้ทั้งหมดไง มันหนักแต่เนี่ย
ปาด ทุ่มทุนสร้างค่ะพี่น้อง
สาม สั่งใหม่ทุกอย่างเลย
ทุ่มทุนสร้างคัก
สวยนะ สวัสดีครับ
<laughs> นั่งมาหลักแกของอยู่นี่เหลียวเห็นพอดี <laughs>
โอ้ยสวยนะ
สวยอยู่นะอุ้ยเป็นช่องแรกนะที่ได้เห็นเนี่ย
โอ้โห โอ้โห พอดีหน้าฉันไหมอะ
พอดี
เนาะ
เออนั่นแหละ
อุ้ยลายใหม่เลยนะ
อุ้ยสวยแหม
สวยเลยครับมีอะไรอีกนะมีอะไรอีกนะ
อุ้ย ทำไมมันเหมือนอันนั้นแต่ลายตุ้มหูฉันแหมนาง ที่ฉันบ่ใส่จักเที่ยวฉันว่ามันหนัก
อันนี้ของแท้ ชวาแท้
ปาด
ทุ่มศิวดลทุ่มชุดปีนี้7ชุด
ปา
ตัดใหม่ 7ชุด
ด บ่เครื่องล้านพุ่นติ
หมดเยอะครับ หลายบาท แล้วก็
ถึงอุปกรณ์ accessory
ไปขายงัวมาบ่นี่
เอ็กเซสซอรี่มูนี่ยังหน่อยๆเด้
<laughs>
ฮะ
สิวมาดูลุคใหม่ของศิวดลได้ครับเปิดวง
หรือว่าได้ขายงัวมาบ่
อุ้ยรุ่นนี้บ่ได้ขายงัวดอก
ขายงัว
เพราะว่างัวบ่มีราคาดอกสองแม่ลูกตัวละ 8,000 เซาแหน่ <laughs>
เขาทำไมทำมันเล็กจัง นี่บางคนว่า
อุ้ยสวย
มันแตกต่างกันยังไงคริสตัลแท้กับคริสตัลแบบกรอบ อันนี้คือคริสตัลกรอบ 5A นะครับ ความวาวก็จะประมาณนี้เนาะ เรามาดูคริสตัลชวาแท้กัน
พัดขนาดกรอบเด้นั่น กำลังเหลี่ยมก็ยังเหลี่ยมหยบๆอยู่
นี่
ว้าวอุ้ยคือเล็กกิ๊กดีแท้
สวยไหม
อุ้ยแบบสวยใช่
มันหวาน
เล่นไฟ
เมียน
แล้วก็
อุ้ยมันหวานมากเลยอ่ะเล็กๆเล็กจิก
นี่ความหวานของเขา
โอ้ยยืมเสียบน้ำในได้เบิ่งแต่ว่าบ่รู้ว่าจะไปเสียบตอนใดนะ
สวยอยู่นะ สวยไหมเข้ากันไหม
สวยเข้าแล้วเนาะมันลายเดียวกันไง
ก็สั่งทำพิเศษไหม สั่งทำพิเศษครับเตง
มันบ่หนักแหม
แล้วก็พระพิมพ์ทองตอนไปอยู่ที่กระท่อมปลายนาประพาสป่าเอ่ยอะไรเอ่ย
ลิกจิก มีฮอดประพาสป่าเออเลิศ
นี่
ปาดเป็นช่องแรกนะเนี่ยที่ได้เห็นเนี่ย
ช่องแรกจริงๆ พระพิมพ์ทองที่ออกประพาสป่าไปหาแก้วมณี
มีแบบหอดอยู่ในเวียงในวังมีหอดแบบ ไปเที่ยวป่าเที่ยว
ศิวดลไม่ทำให้พ่อแม่แม่ผิดหวังหลายคนว่าพระเอกใส่แต่ชุดเก่าอันนั้นพระเอกเคียงไหมเจอเลยปีนี้เจอเลย
เจอ
เออ
เจอเลย
เจอเลยสวัสดีครับ
ร้านแบบนี้ครับสวย
นี่ครับเต
ป้า
ปาด
โอ้ยงามแท้
ด
เหลี่ยมโยบๆ
ไม่เห็น
ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้
แม่นจ้ะ บ่ทันเคยเห็นจัก
นี่สั่งทำ
เขาจะ
เที่ยเดะ
พิเศษวะ
ใส่กับอันนี้
สั่งทำพิเศษเลยเหรอ
สั่งทำพิเศษครับ
บ่มีฮอดหัวมอน
ว่าอยากซุป
โอ้ยอันนั้นหมอน
อันเพราะว่า ผมสิเสียทรง เดี๋ยวรอดูว่าเอ๊ะยังไงนะยังไงนะ
อุ้ยมีหูกระต่ายด้วยอ่ะ
จริงมาก
นี่มัน
โอ้โอ้มันสิของกัน
จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ ศิวดลออกแบบเองเลย
วันที่24ชมกันแน่
เออพอดีล่ะฉันหมอนฉันเสียฉันสิไปเอาน้ำเธอนี่แหละ
จริงๆอ่ะ วัดว่าสิเอาอันนี้ใส่ตรงกลาง
หมอนเก่าผม
นี่ เอาช่องนี้ไหม แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่นก็เลยถ้างั้นคุณเอาแบบนี้มาเดี๋ยวฉันจะหาวิธีทำเอง
อ่าฮะ
<laughs> มันจะว่าใส่จังซี่แล้วก็เป็นเหมือนผมแล้วก็เป็นอันนี้โกะลงสินะ
อือฮึ
สวยนะ
มันต้องเป็นอันนั้นหมอนอันเล็กกว่านี้ไหม เพราะฉันก็ดัดเอา
น่าจะดัดเอาแหละ
อืมน่าจะดัดได้อยู่ ป๊าดสะออน
เนาะ
สะออนพระปิลินปีนี้
ครับเป็นลินปีนี้ครับ
อืม
น้องสาวชื่ออะไรครับ
ครับ
น้องสาวปิ่นทองชื่ออะไรครับ
แก้วมณี
แก้วมณี
เสร็จแล้วนี่ครับเดี๋ยวหาทางเห็ดอันนี้ก่อน
มันต้องน้อยกว่านี้
ใส่เข้าไปไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย
เออนั่นแหละมันต้องน้อยกว่านี้
แทบช็อก แทบช็อกสวัสดีครับ
มันต้องเอาพรมเอาพรมมาม้วนเองบ่เบิ่ง
แม่นประมาณนั้นล่ะ
เหมือนที่ฉันทำให้อีหล่าไหม เฮ็ดให้อีน้อยๆแหมคือวัดเอาแม่น
แม่นบ่ เออยันเฮ็ดจั่งซั้นอยู่
ฉันก็ม้วนๆๆๆๆเฮ็ดเอา
ค่อยแกะอันนี้ทำเนาะก็ได้
บ่ต้องแกะก็ได้เอาไปขายเด็กน้อย
เอาขายดีจ้า
ไปเอามาม้วนใหม่
บ่จ้า
สวัสดีครับ
สั่งมาใหม่จ้าของพระปิ่นทองเองครับเตง
เอา คือเป็นงูกระต่ายซะจ้ะ
อันนี้ตอนอยู่ในเวียงในบ้างอันนี้ตอนออกไปประผัดปลา
เลิศ
เขามีลูกเล่นแล้วปีนี้นะปิ่นทองไม่ครับเตง
ป้าบ่แม่นถูกๆเด้ออันเนี้ย
ลงทุนเยอะมากปีนี้พี่น้อง ชุดศิวดลตัดใหม่7ชุด
ป้า
โอ้
7ชุดครับ
มีหม่องใส่บ่จ้า
ฮะ
มีหม่องใส่บ่จ้า
รถตู้คันขาวเด้อติ
ยังได้ฝากอยู่
<laughs>
แทบช็อก
แทบช็อก
ถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ถ่ายวิดีโอนะครับ
เอาละ
เอา <laughs> มาพี่
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
แต่ลายนี้ก็สวยลายอันนี้เป็นตาเฮ็ดเข็มขัดงามเนาะ
ผู้ที่สิถ่าย วิดีโอ
พระเอกวัดศิวดลครับพระเอกประจำ
ยังก็แม่น
เป็นตาเฮ็ดเข็มขัด
คณะสาวน้อยเพชร
เข็มขัดแม่น
งาม
บ้านแพงนะครับ ชุดใหม่นะครับ
ได้ลายใหม่อีกแล้ว
ลายหัวม่อนก็งามเด้สู เนาะ เออ แต่ว่าลายนี้บ่แข็งแม่นบ่
นี่แหม อันนี้แหมลิกจิกแหมเป็นอันพระโอรสแหมใส่แหมเบิ่ง
นั่นแหล้ว เขาเอิ้นกุมารติ
เออ
จริงๆซุบหัวลงไปเลยก็ได้เดะเนาะ
ลองเบิ่ง
มันคาผมเสียดายของผม
<laughs> โอ้ยเขาสิไปขึ้น เวที ได
เอาขึ้นหลุมลง
้
โอ้โห
ไปเลยขึ้นหลุมลงไปเลย
ก็มันใหญ่เนาะมันส่ำมงกุฎพู้นเนาะ
ง่ายเกินบ่นี่
ส่ำมงกุฎก็ส่ำมงกุฎนั่นล่ะก็มงกุฎนั่นล่ะเพราะว่าเอาอันหัวมอนตั้งได้นั่นเห็นบ่นั่น
ก็สิบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ติ
เออ
ก็สิบ่ได้ติด
มึงต้องจงผมยาวบัดทีนี้ ม้วนขึ้นซะเกินมึงจั่งตั้ง
โอ้ยใส่จั่งใดวะ โอ้ยมันคือหลุบลงไปเลย
ไม่ถ้าเอาผมทำนั่นแหละเอาไหมพรมเฮ็ด เอาซื้อที่มันที่เขาบ่ทันได้ก่อเป็นกลมๆแหมเบิ่งซื้อเอาที่มันเป็นใจแหมใจยาวๆแหม แล้วก็มามัดต่อกันเอา เข้าใจฉันบ่นี่
บ่เข้าใจ
โอ้ย เดี๋ยวสิ สาธิตทองจันทร์ให้มึง
ผู้ชายมาหาครูเอค่ะหลังเวที
มันต้องได้อยู่จั่งใดอันนี้ต้องได้อยู่ทางในแม่นบ่ ต้องได้อยู่จั่งซี้บ่
ใช่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันสิหนีบยากแม่นบ่
อืม
เออ
ผู้ชายทุกคนเลยมาหาครูเอค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้มันมาสอดนี่นะแม่นบ่
เออ
ก็ต้องให้มันมาตั้งในนี่นำเพราะว่าเธอมีผมใช่ไหมเธอก็ต้องเอากิ๊บ
แม่น ไม่ แม่น
หนีบอันเนี้ยกับ
เสียบข้างใน
ใช่เออมันต้องทำอันใหญ่
ถูก มาเฮ็ดให้กูหน่อยเด้อ
อ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ๆบ่น่าเว้าเลย
ความหวังอยู่ที่แก้มแล้วครับทุกคนเป็นพยาน
<laughs> เอาอีกแล้ว
ไปแก่ให้ฉันเลย
โอ้ย นักประดิษฐ์สิ่งอีกแล้ว
เพราะว่าอันนี้มัน สุบมันหลวมลงไปเลยนี่
ใช่มันใหญ่มันต้องเอามาฐานหม่องนี้นำฐานเอาขึ้นมานี่หม่องนี้นำ
แม่น เอา
จั่งซี้แหม
คนแก้มรับผิดชอบให้ศิวดล
เอาไปแล้วครับรับไปแล้วครับมรดก
รับไปแล้ว
ไม่เอาไว้นี้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อไหมสิซื้อไหมพรมมา
โอเค
เออ
แล้วค่อยมาเบิกนะครับเตง
โอเค ต้องได้ล่ะคิดว่า
ต้องได้
ปลูกใหม่นะครับ
เพราะว่าเคยเฮ็ดอยู่แหม
ภาพป่าอยู่ในเมืองนะครับแล้วก็อยู่ในโอ้
อันนี้ก็สร้างอันใหญ่พิเศษเพราะปกติเขาสิเฮ็ดแค่นี้
เออหรือไม่ก็นี่ไง
คือ
พอดอกนะ
โกะกลม ปอใส
มีติ
มี
ติดโกดแล้วจังเอานี่ซุบลงติ
แม่นเอามาเทียบเบิ่งเนี่ยเพราะว่าฉันมองเห็นไงเนี่ยมันเป็นโกจั่งซี้แม่นบ่
อืม
อุ๊ยฉันคิดพ้อโกะปีกายปีก่อนเดะว่ะ ที่ฉันบ่ได้ใช้ฉันเอาให้เด็กน้อย
อืม
จั่งซี้ล่ะเบาพร้อม เออละเออๆๆเออ
เออ ตามนั้น
ตามนั้นโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย